โอ้ กวนทูทู สวัสดีจ้าพี่น้อง ฮะมึงมานี่ พ่อบ้านเลิกงานมา เห็นเมียกำลังสิเฮ็ดแนวกิน ไอ้นี่ขออภัยบ่ได้ใส่เสียเพิ่นแก้เสียออกมันคาย ห้องแต่เลิกมา ก็เลยมาเฮ็ดกับข้าว เตาฟืน เดี๋ยวมาทางพี่ อืม ควรควร เอาข้าวซ้ำหมูไปไว้ใส่ อ๋ออยู่พุ่น
กะเพราหมูสับใส่หน่อไม้ดอง
กะเพราหมูสับใส่หน่อไม้ดองพี่น้อง ใส่หน่อไม้
มันกับบอกห่อนคือเตาแก๊สแต่มันก็ใจเย็น
แม่น มันก็แห้งอันนั้นกลัว
อืม ต้องใจเย็นนิดหน่อย
บ่ได้น้องบีต้องไปทางหน้า มันควร ฟืนมันซุ่ม น้องบีดังไว้ตั้งแต่โดนๆจนพ่อบ้านมาฮอด แฮ่งได้กิน ใส่เหมือนเลยเดี๋ยวซื้อมาไว้อีกอยู่
น่ะ
เจ็ดสิบบาทนึงได้นี่ถุงนี่
น่ะ มันจะพอถือ
ไว้เฮ็ดหยังใส่มาม่า เจ็ดสิบบาท หมูสับ มันเป็นแพ็คเป็นอยู่ร้านอันนั้นเขาเจ้าไหมพี่น้องร้านส่งร้านอันนี้เขาเจ้า แต่ก็สิล้วนหมูซะก่อน ปรุงเคียงปรุงน้องเบียวใส่กะละมังออกมาเลย
ใส่เตาฟืน
แต่ขนาดเราใส่ยำก็หลายเติบไปเด้เนาะ
หลาย
ยังเหลือบักหลายนึง
แต่ว่าเก็บย่ำได้หลายเติบแล้วซื้อมาไว้
แม่นที่มือเฮ็ดยำนั่นล่ะพี่น้องซื้อมาแต่พุ่น
ไปต้มเขาไว้ต้ม
เดี๋ยวอีซื้อมาไว้ให้พ่อบ้านเพิ่นอีกอยู่เพราะว่าเพิ่นมาค่ำบัดนี้ ยามเพิ่นหิวดึกๆกันติ เพิ่นเฮ็ดงานเสียพลังงาน
เฮ็ดงานเนาะฮ้อนแล้ว
เฮ็ดงาน เออเออ
มันก็เย็นมันฮ้อนเนี่ยอ๋อ ฮ้อนละ
มันปานอาบน้ำ
ยามหนังฮ้อนพี่น้องเตาไฟนี่แหละเตา
<laughs> เตาฟืนจักเส้นเหียจักอันนี้ ร้อนขนาดพัดลมเด้อน่ะ
อืม
ผัดถา แม่เราได้ป่นบักเขือไปให้พ่อตาก็กินแล้ว บัดนี้เด็กน้อยอยากกินอันนี้ว่าซั่นน้องบีว่าสิผัดพอดี พ่อบ้านเลิกงานมาเลยมาผัดให้ ย่านน้องบีเฮ็ดหวานเอาง่ายๆโลด แม่นบ่เฮ้ย
อืม
มันสิเป็นเชื่อมติมันสิบ่แม่นผัดติ
อืมเชื่อมเข้า
มันสิเชื่อม <laughs> ผัดใส่หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองเขาบ่ได้ต้มเด้อพี่น้อง หน่อไม้ดองล้างน้ำออกนิดเดียวน้ำเดียวเพราะว่าแม่เราบ่ได้เฮ็ดเข้มกับมันบ่ทันสมดอก มันพอดีเลย อันนี้น้ำข้าวโคกเอาลงเลย
อืม ใส่
วางไว้หันละเดี๋ยวเขาเอาเข้าไป เออใส่น้ำกันไว้
เป็นเตาถ่านมัน
รสดีก็อยู่ข้างหันเด่น
เตาฟืนมันก็อยู่ครับ
แม่น
มันได้ห่อนได้ห่อนทั้งวัน
มันเตาแก๊สก็จวดข้าวเดียวแต่ว่าแก๊สเฮามันหมดอยู่
ยังไม่ได้ไปเติมแก๊ส
ยังบ่ได้เติมเดี๋ยวสิไปเติมอยู่ดอกพี่น้องแม่น
แก๊สบ้านๆเท่านี้ละกลัวบ้านเท่า มันมีอย่างนั้นหรอก
ห่อนแน่ก็ทนเอา สมัยตะกี้แฮ่งบ่มีเตาแก๊สตัวผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ
แต่กี้ก็กินจั่งซี้แหละ
อืม รุ่นยายรุ่นอันนี้บ่มีแต่เตาแก๊ส แม่ใหญ่มาต้มไข่ขัวไข่สู่กินกระดังแต่ฟืน
มันก็จั่งซี้ล่ะยังไงมาอยู่จั่งซี้ล่ะ
ดังเตาอย่างเดียว
คนมันมาบ่คือกันต้นทุนมาคนละแบบ
แม่นต้นทุนเฮามันบ่คือกันพี่น้อง
คนอาจจะว่าเสียคือบ่ใส่ คือจั่งซี้
ใส่บ่นี่เพิ่นเฮาแต่แก้ออกว่างหันนี่
ต้นทุนมาบ่คือกัน
ย้านเมียนี่เพิ่นก็เอาง่ายๆส่วนเมียโลด ย้านบ่แซ่บ
ต้นทุนบ่คือกัน
เทิงเฮ็ดเทิงไห้แหละเทิงแสบติ
อืม
อย่าลืมหน่อไม้ดองเด้อล่ะ สิว่าผัดแต่กะเพราอีซื่อเด้อลืมข้าวเด้อ
เฮ้ย
ใส่หน่อไม้ลูกมันยังแซ่บ ขออภัยเด้ออาจหลอด
บ่อาจจะลูกให้พี่น้องบ่ได้
หมอหลอดอันนี้จักหน่อยเพราะว่ามันควรทางนั้นน้องบีเลยพาพี่น้องมาทางนี้ อืมใส่หน่อไม้ดองลงไป จวดจวดจวด
ดีน้องใหม่สุกโอ้เดี๋ยวไหล
แม่น โอ้ยอ่อนพี่น้องหน่อไม้ไอ้สมที่แม่เราเฮ็ดเองนั่นล่ะ
น้องใหม่เก็บเอง
แม่นแม่เฮ็ดเองอันนั้นกะละมังหนึงก็เฮ็ดน้องบีสิแช่น้ำเข้ามาให้เราอีกจักคืนก่อน มื้ออื่นให้สิให้เราบรรจุขวด พุ่นน่ะน้ำมันก็สิพอดีบางหัน
ไม่ติดละ
เป็ดคือจังน้ำมันหลายเด้แต่ว่าพอบ้านเอานี้ลงไปก็พอดี
ส่วนเนาะไปกินแต่ตายบ้านนั่นสิละ
แม่นเฮ็ดบ้านๆ
ในมาอย่างนั้นสี่เลย
ทำบ้านๆเรา
กลับป้าต้องมาเก็บกินเดี๋ยวเขาเอินหาเสากินคำ
หาเช้ากินค่ำเลิกงานมาก็มาเฮ็ดจากเฮ็ดกิน
ก็หาก็ไม่ได้กิน ก็ต้องมาด้ามาแล้วพี่น้อง ต้องสูตรคุณบ่คือกัน
อืม หอม หอมเครื่องพริกเครื่องแกงเอาคือบ่นี่ปิดไว้ ของหวานแกเดี๋ยวขี้ฝุ่นสิเข้า ย่างไปเด็ดกะเพรา เด็ดกะเพรากะเพราก็อยู่หน้าบ้านเขาเด้พี่น้อง น้องบีเด็ดมาแล้วเพิ่นว่ามันใส่หลายๆมันยังหอมว่าซั่น เพิ่นก็เลยไปเด็ดมาเพิ่ม จ้าโอ้ยอาบน้ำ อาบน้ำแต่เว้นเอื้อยเพิ่นได้เข้ามา บ่ออกไปพร้อมแม่ใหญ่มื้อนี้บ่ไป ว่าสิเฮ็ดแนวกินถ่ายใหญ่ว่าซั่น ก็เลยบ่ออกไป ย้านแม่บ่มีหมู่ย้านพ่อมาค่ำ พอดีพ่อมาแต่เว้นก็เลยได้มาเฮ็ด ให้น้องบีคนอันนี้ให้เพิ่นก่อน อืม พุ่นน่ะ หน่อไม้ดองหน่อไม้ดอง ผัดหมูสับใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องใส่หน่อไม้ดอง มันสีสันที่ละน่ากินบ่ ต้อง ไอ้อันนี้ไว้สักพักหนึ่งให้หน่อไม้ดองมันสุกก่อนเอิ้นแต่หน่อไม้ดองก็ได้บาดนี้หน่อไม้ส้มเออกับหน่อไม้ดองคือกันนั่นล่ะ
พี่น้องน้ำปลาไปตามความชอบ
น้ำปลาตามความมัก
นัวจักหน่อยเด้อคันพ่อบ้านเฮ็ดอะ
ตามความชอบ ผง
นัวจักหน่อย
อันนี้กระปุกน้ำตาลเด้อ
อ๋อบ่ค่อยปัญหา มาไผมา
พ่อบ้านเฮ็ดนี่ถูกใจแม่กับพ่อ แต่ว่า
มาไผมามันพี่น้อง
คันน้องบีเฮ็ดนี่สิผิดใจพ่อบ้านอยู่ <laughs> ว่ากินหวาน <laughs> เพิ่นบ่กินหวานคือน้องบี
เฮ็ดมักกินสไตล์จั่งซี้ล่ะ
ใส่น้ำตาลน้ำปลา รสดี
อืมก็กินจั่งซี้แหละพี่น้อง
รสดี
คันบ่เบิ่งแล้วมันบ่ถูกนั่นก็เลื่อนผ่านเลยเด้อพี่น้องบ่ต้องมาคอมเมนต์พ่อบ้านหรอกพ่อบ้านเป็นคนจั่งซี้ ตรงตรง
บ่ดราม่า
อืมบ่ต้องมาดราม่าดอกบ่ดอกเก่งจั่งซี้
ส่วนมากช่องนี้เราบ่มีดราม่าดอก หากินบ้านบ้าน
หากินเช้าค่ำคือกัน ขอบคุณที่ติดตามผู้ที่ติดตามนั่นตลอด
ผงชูรส พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ใกล้บ้านย่าไปมื้อใดไอ้บอกล่วงหน้าแหน่เด้อว่าซั่นเฮ้ย
คือไสล่ะบ้านไหนอะ
จักเพิ่นแฮ่งบ่บอกว่าเพิ่นอยู่บ้านใดไปไปมื้อใดบอกล่วงหน้าแหน่เด้อว่าซั่น
เดี๋ยวแนวมาฝากว่ะ
อยู่อยู่อยู่ใกล้กันอยู่ว่าซั่นน้องบีไอ้สิมามื้อใดบอกพี่ล่วงหน้าแหน่ว่าซั่น ซั่วสิได้ไปบ่แม่นเพิ่นได้ไปทางอื่นแล้วบ่บ่แม่นไปเฮ็ดงานแล้วบ่ <laughs> ซุ
อยู่บ้านเราก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
แม่นแต่ป่านนี้ก็หลายเดือนแล้วเดะบ่ได้เมียบ้าน
สิเคลียร์จั่งซี้ บ้านเรามันก็จั่งซี้ล่ะหากินตามมีตามเกิด ส่วนมากก็มีแต่นั่นแหละพวก คือบ่ใส่นั่นแหน่คือบ่นั่นแหน่ บ่รู้อะบ้านผมจั่งซี้
ง่ายๆเรามักมักแบบใดก็คือจั่งบางคนก็ว่าใส่ซอสหอยน้องบีบ่มีซอสหอยเด้อมื้อนี้ขออภัยนำลืมบอก
ง่ายง่ายแหม มีหยังก็ใส่มันบ่จำเป็น
ลืมบอกบ่มีซอสหอย
มันบ่คือกันพี่น้อง
ซอสหอยหมด
มันแตกต่างกันอยู่
อะ ชิมรสชาติดู
มันก็แซ่บกินมันก็กินได้คือกันแหละ สิซึ้งเด้พี่น้อง
กับข้าวไปพร้อมไห้ไปพร้อม
ผู้ใด บ้านบ้านเราก็ ยิปซีบ้านเราก็สิเข้าใจ ผู้เคยที่มีแบบนี้
ไว้หั้นละ
แต่พี่น้องบ้านเรานี่ล่ะพอได้นั่น แชร์ความ ถามข่าวกัน กำลังใจ
เดี๋ยวน้องบีซิมมันก่อนพี่น้อง <coughs>
จำพอ
บ่ได้ฮ้อนนั่นอยู่ฮ้อน
อืม ตั้งสิคิดว่าสิจางไงมา จั่ว
อืม
จั่วบ่
บ่ต้องใส่หยังอีกแล้ว
จ้าละ
แต่ว่าคันเพิ่มน้ำตาลนิดนึงก็ได้มันมันมันอย่างนัวติมั้ง มันแต่ว่าความนั้นมันก็สิพอดีปากผู้อื่นอยู่แม่นบ่
นั่น
เออ
ก็มีตัน
เดี๋ยวเติมน้ำตาลลงอีกนิดนึง น้ำตาลลงกะ
จ้ะ
กะเพราลงกะเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องแม่น
เลิกเลยละ พี่น้องแซ่บ
<coughs>
เพราะน้ำใหม่มันก็ใส่เกี๊ยวแล้วลืมข้าว
แม่นหน่อไม้มันก็นั่นอยู่แล้ว
มันเลยเข้มนึง
<coughs> โอ้แหบคอเลย
ขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดพี่น้อง
ส่ำนี้ล่ะ
ช่องน้อยๆพ่อได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป บ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละ
หลายคน หลายคนสิว่าน้องบีคือลงมือละหลายคลิปแท้ดันคลิปอยู่พี่น้อง
บ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละครับ
<laughs> น้องบีดันคลิปอยู่
บ่มีหยังแต่คนเข้าใจก็คือเข้าใจ
แทบ แทบบ่มีเวลาได้นั่งหายใจซื่อน่ะมื้อละสี่คลิปห้าคลิปไปเลย จนพี่น้องเบิ่งบ่ทันพู้นล่ะ
บ้านเฮาก็ซ้ำนี่ล่ะเขาว่า
มาไปกับ ผัก
บ่เก็บตอนนี้พี่น้องจะมาสิล้างตัวไฟทอดไข่ ทำหน่อไม้ดองทอดไข่ บ้านเฮาก็ซ้ำนี่นะ ก็มี เอฟ ซี บ้านบ้านเฮานี่แหละ
กะเพราลงไปเลยบ้านพี่น้อง นี่
เจ๋วเลยพี่น้องนี่แหละกินบ้าน
ผู้ใด คิดฮอดบรรยากาศเสียงตามสายพร้อมเด้บ้านน้องบี
นี่แหละอยู่บ้านเฮาสี่แล้วก็มีซ้ำนี่ล่ะ คนบ่เข้าใจก็ว่า
เสร็จเรียบร้อย
โอ้คือนางสั่นแท้ บ่มีครัวนั่นดีๆดอกพี่น้องเอ้ย
หลายคนสิว่าครัวคืออันนี้แท้มันเละเด้พี่น้องแฮ่งฝนตกแฮ่งจื้น
หาคำกินเช้า มันเป็นจั่งซี้ มันอยู่ตามสภาพพี่น้อง
แม่นตามอัตภาพเฮา
หาคำกินคำคือเก่าล่ะ
ใส่เอาออก
ตรงไหนคำ
มันบิสิไทย
อืมจั่งใดครับ
โอ้
อ๋อ
เสร็จเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้พี่น้องขอบพระคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กำลังใจน้องบีกับพ่อบ้านกับพวกแม่พวกลูกๆนำเด้อพี่น้อง ไปมื้อนี้
ฝากติดตามด้วยพี่น้องบ้านเฮาเป็นเข้าใจกันนี่แหละขออภัยที่บ่ได้ใส่เสียนะครับ
ขออภัยไว้นำ คำใด ขออภัยบ่ได้ใส่เสียคำใดเว้า
เพราะบ้านเป็นคนจั่งซี้แหละ
บ่ถือคำวาจาใดเว้าบ่สุภาพขอโทษขออภัยไว้นำแม่น
ตรงๆแม่นอาจสิบ่ถือสุภาพ คนที่บ่มักนั่นล่ะวะ
ไปไปก่อนมื้อนี้
ก็ดีสิล้างแล้ว
เพิ่นประกาศอันนี้อยู่เนาะเสียงตามสายสวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับ